ครับ วันนี้สั่งของชิ้นหนึ่งนะครับ สั่งจาก Shopee ครับ มาดูกันนะครับ ว่ามันคืออะไร มันเป็นกระติก น้ำร้อนครับผม กระติกน้ำร้อนที่ใช้กับแบตเตอรี่ครับ มันมากล่องอย่างนี้ครับผม ระบุว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ครับ นี่ครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีแต่คู่มืออันนึงครับ นี่ครับผม เป็นกระติกน้ำร้อนครับ ระบุว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ ใช้กับแบตเตอรี่ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ แกะดูนะครับ มันน่าจะมีสายปลั๊กอยู่ด้านในนะครับ มันมีปลั๊กอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ มันไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ครับผม ที่แถมมาให้ก็มีฟิวส์ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลั๊ก หนึ่งตัวครับ แต่ยังไม่ได้ ลองให้ดูนะครับ เพราะว่า หัวปลั๊กมันเป็นปลั๊ก ที่จุดบุหรี่ครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ ที หกสิบ ครับผม เลยไม่ได้ลองให้ดูครับ นี่ครับ เป็นขั้วอย่างนี้ครับ แล้วก็มีไฟ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ว่าขนาด หนึ่งพันสองร้อย หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่จริงๆมันใช้ได้ทั้งระบบ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยว ผมขอไปเปลี่ยน ปลั๊กตัวนี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ จะมาถ่ายต่อ ให้ดูครับ ว่ามันกินกระแสที่เท่าไหร่ ครับ นี่ครับ ผมไปเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วครับ เอ็กซ์ ที หกสิบ ครับ เปลี่ยนมาแล้วครับ เอ็กซ์ ที หกสิบ แล้วทีเนี้ยมาลอง เดี๋ยวได้ ได้ลองกันครับ ครับผม นี่ครับ ต่อแล้วครับ นี่ครับ นี่ตัวเก่าที่ผมใช้อยู่ครับ ใช้ดีครับ ยัง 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 ยังใช้ได้อยู่ ซ่อมไปหลายครั้งแล้วครับ เพราะว่าผมเร่งกระแสไฟเพิ่มขึ้นไปนะครับ ปกติจาก สิบสอง โวลต์ใช่ไหม ผมเร่งขึ้นไปเป็น สิบแปด โวลต์ครับ เลยทำให้มันกินกระแสเยอะนะครับ ด้านในสายมันไหม้นะครับ ผมซ่อมประมาณ หกเจ็ด ครั้งแล้ว นี่ครับ มาลองกันเลยครับ นี่ครับ ต่อแล้วครับ สายไฟขึ้นไปตู้นะครับ ไม่รู้จะเห็นไหม ดูกระแสนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด เปิด เปิดสวิตช์ครับ ขึ้นไปแล้วครับ ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้กับ สิบสอง โวลต์ มันกินครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าไฟผมมา อ่า ยี่สิบห้า โวลต์กว่า ปกติมัน ยี่สิบแปด นะครับ เพราะว่าผมใช้ลิเธียมฟอสเฟต แต่ว่าผมมาผ่านไอ step down นะครับ ด้านในตู้ครับ มาผ่าน step down เหลือ สิบสอง โวลต์ครับ แล้วก็มาเป็นสวิตช์ครับ ใช้ timer เป็นตัวตั้ง ตั้งเวลาครับ นี่ครับ ไฟติดแล้วครับ กล้องมันจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มือสั่นนะครับ ครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้กับอันนี้มันเป็นของระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่ผมใช้ได้ทั้งระบบทั้งของ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะว่าผมมีปลั๊กอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ผ่านตัววัดกระแสนะครับ เลยวัดกระแสให้ไม่ดูไม่ได้นะครับ นี่ครับ ถ้าต้องการใช้ ยี่สิบสี่ ครับ มันจะมีของผมมีครับ เพราะว่าผมไว้หุง ไว้หุงข้าวครับ มันเป็นหม้อหุงข้าว ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ นะครับ แต่เนี่ยผมมาลองเพราะว่ามันดูกระแสได้นะครับ มันดู มันดูกระแส เพราะว่า กระแสไฟขึ้นที่ ห้าจุดหนึ่งสอง นะครับกินเข้าไปครับ เดี๋ยวตอนมาดูตอนน้ำมันเดือดนะครับ ว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ อ่าใช้ผมเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่โวลต์แล้วนะครับ เพราะว่าปลั๊กเอามาเสียบ ตรงยี่สิบสี่โวลต์ครับ แล้วก็มาดูกระแสไฟกันนะครับ ว่ายี่สิบสี่โวลต์มันกินที่เท่าไหร่ครับ ไม่รู้จะเห็นไหมครับมันมืดครับ มัน แปดแอมป์กว่าครับ แปดจุดสี่สี่ แอมป์นะครับ เจ็ดกว่าครับ เจ็ดจุด แปดสาม ก็ประมาณ แปดแอมป์นะครับระบบยี่สิบสี่โวลต์ครับผม เดี๋ยวรอดู สักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไฟ ขึ้นอยู่ นี่ครับ กินกระแสไฟที่เจ็ด เจ็ดแอมป์กว่านะครับผม แล้วก็ ดูด้านในกันครับ นี่ครับด้านใน เริ่มร้อนแล้วนะครับ ถือว่ากินไม่เยอะนะครับ อ่ามันไม่เหมือนตัวเล็กโน้นนะครับตัวเล็กโน้นกินไปสิบกว่าเลยครับ ยิ่งถ้าปรับขึ้นไปที่สิบแปดโวลต์นะกินไปเกือบ สิบสี่แอมป์เลยนะครับ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับตัวนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันมิลลิลิตรครับหนึ่งลิตรครับ เริ่มจะเดือดแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ มันมันดีดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กระแสไฟก็ กินแค่ ศูนย์จุด หนึ่งสอง แค่นั้นครับ เมื่อมันดีดแล้วมันจะขึ้นไฟเป็นสีเหลืองนะครับ ถ้ามันกำลังต้มอยู่มันจะขึ้นเป็นสีแดงครับ ตัวนี้มันอัตโนมัตินะครับ ถ้าอุณหภูมิน้ำเย็นลง แล้วก็มันมันจะต้ม ต้มให้อัตโนมัตินะครับ คือเสียบทิ้งไว้มันก็ ถ้าน้ำเย็นก็ต้ม ถ้าน้ำ ถึงอุณหภูมิก็ตัดนะครับ เหมาะกับ ใช้กับโซล่านะครับ ตั้งเวลาต้มไว้ครับ ผมตั้งเวลาต้มไว้ ตัวนี้ก็ใช้กับระบบ สิบสอง ก็กินไป ห้า แอมป์ ใช้กับระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็กินไป แปด แอมป์ครับ เดี๋ยวมาดูน้ำด้านในกันครับ นี่ ครับ ร้อนไม่รู้จะเห็นไหมครับ ครับ มารีวิวให้ดูนะครับ กาต้มน้ำร้อน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ใช้ได้สองระบบนะครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ